เปิดมาขอให้ใจฟู ไม่เคยเจอข้อความจากลูกค้าที่ยาวขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะทุกคน หลายคนน่าจะอ่านไม่ทันนะคะงั้นพี่ไข่หวานสรุปให้ คือลูกค้าคนนี้นะคะ เคยไปผ่อนร้านหนึ่งมาไม่เอ่ยนามทุกคน แล้วพอได้เครื่องมาของไม่ตรงปกจ้าแล้วลูกค้าคือ fail มากแม่ แล้วค่ะเนี่ยลูกค้าก็มาเห็น TikTok ของพี่ไข่หวาน แล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันต้องลองอีกสักครั้งหนึ่งก็เลยลองเปิดใจอีกสักรอบกับร้านแซลมอนโฟน แล้วอันเนี้ยลูกค้าน่ารักมากทุกคนคือลูกค้าบอกว่าอยากได้กล่องใหญ่ๆพี่ไข่หวานช่วยแพ็คกล่องใหญ่ๆมาให้ได้ไหมใส่ของแถมไม่ต้องเต็มก็ได้แต่หนูอยากได้กล่องใหญ่ๆอยากเป็น feel แบบเปิดกล่องใหญ่อะพี่ ก็จัดไปสิคะโปรโมชั่นเนี้ยคือผ่อนหนึ่งเครื่องแถมหนึ่งเครื่องนะคะทุกคนของแถมจุกๆแน่นอนตามที่ลูกค้าอยากได้เลย ไม่ผิดหวังแน่นอนต้องใจฟู สามพันเปอร์เซ็นต์ อันนี้พูดจากใจเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ยอมเปิดโอกาสให้ร้านแซลมอนโฟนนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนแซลมอนโฟนรับผ่อนไปใช้ไปนะคะ เริ่มต้น ห้าสิบ บาททุกคน ผ่อน หนึ่งร้อย ก็ได้ผ่อน สองร้อย ก็ได้ผ่อน ห้าสิบ ก็ได้ผ่อนได้ตามใจเลย อายุเท่าไหร่ก็ผ่อนได้นะ สนใจผ่อนจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์